ชีวิตล่าสุด กบพิมลรัตน์วัย 39 ปี ขอเป็นพนักงานในกองแต่ได้บทพระสุริโยไทย เปิดชีวิตล่าสุดกบพิมลรัตน์แต่งคู่หมั้นห่าง 19 ปีก่อนหายไปจากวงการ กบพิมลรัตน์ พิศลยบุตร ดารานักแสดงได้เล่าชีวิตให้ฟังว่า ลองทำงานเบื้องหลังทั้งโปรดิวเซอร์รายการทีวี งานพิธีกรและผู้ประกาศข่าว แต่ไม่ใช่ทางถนัด ลองไปสมัครขอทำงานเบื้องหลังกับหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล แต่หม่อมน้อยให้เรียนการแสดงเพื่อเป็นนักแสดงต่อไป กบจึงเฟดตัวออกจากวงการ แต่งงานกับสามีนักธุรกิจอายุห่างกัน 19 ปีที่รู้จักกันมานานหลายปี หลังแต่งงานทำให้มุมมองความรักเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง จูงมือเข้าสู่ประตูวิวาห์กันแบบเงียบๆ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 59 ที่ผ่านมา สำหรับนักแสดงสาวกบพิมลรัตน์และเจ้าบ่าวนอกวงการนามว่าอารัน ที่มีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทไปร่วมแสดงความยินดี ในงานที่จัดขึ้นณโรงแรมเดอะสยาม โดยสาวกบโพสต์ภาพคู่กับเจ้าบ่าว พร้อมข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดี และขออภัยที่ไม่ได้เชิญสื่อ รวมถึงผู้ใหญ่อีกหลายๆท่านอย่างเป็นทางการว่า กราบขอบพระคุณสื่อสำนักพิมพ์ทุกๆสื่อ และพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่าน รวมถึงรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ที่นำเสนอข่าวพิธีมงคลสมรส และร่วมยินดีให้กับน้องกบและสามี ซึ่งเราทั้งสองคนซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก และกราบขอบพระคุณอีกครั้ง และขออภัยที่ไม่ได้เชิญสื่อทุกสื่ออย่างเป็นทางการมาณที่นี้ด้วยค่ะ รวมถึงผู้ใหญ่ที่นับถือและเคารพเป็นอย่างสูงทุกๆท่านในวงการ ที่ได้รับข่าวนี้ จึงขอกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีด้วยกันตลอดมาทุกๆท่านค่ะ ต้องบอกเลยว่ายุคหนึ่งเธอนั้นโด่งดังมากๆสำหรับกบพิมลรัตน์ อดีตนักแสดงชื่อดังที่เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการถ่ายโฆษณาในอายุเพียง 13 ปี จากนั้นได้รับเลือกให้แสดงภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์ สุริโยไทย รับบทเป็นพระศรีสุริโยไทยตอนเด็ก และพระสวัสดิราช ลูกของพระสุริโยไทย นอกจากนี้ยังฝากผลงานการแสดงไว้มากมาย เช่น พันท้ายนรสิงห์ ขุนพันธ์ ผู้ชนะสิบทิศ ปริศนา เป็นต้น หลังจากนั้นไม่นานก็มีข่าวว่ากบพิมลรัตน์ควงแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปแบบเงียบๆ เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 59 ที่ผ่านมา แล้วก็เริ่มเฟดตัวค่อยๆหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงอย่างเงียบๆ วันนี้เราก็เลยจะถือโอกาสพาเพื่อนๆ มาอัปเดตชีวิตปัจจุบันของเธอกันค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นเปลี่ยนไปดูสวยขึ้นมากๆเลย เอาเป็นว่าเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าจ้า